เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกิบแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank แปดสิบ กว่าดาวนะครับกับ mage ที่ผมชอบที่สุดณ meta นี้ครับผม Kahlii ครับโดยวันนี้เนี่ยจะมาเล่น Kahlii ไม่ได้สายปกติที่ผมเล่นนะครับผมแต่จะเป็นสายป่วนหน่อยๆนะครับนั่นก็คือสายคาถา slow นั่นเองนะครับนี่ก็เล่นเซตนี้นะครับผมปกติผมจะออกเป็น Boomstick นะแต่อันนี้คือเอา Boomstick ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นคาถา slow นะครับเพราะว่าอยากเล่นสายกวนเนาะแล้วก็พลังแฝงเป็นลด ulti นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเล่นสาย damage จริงๆเนี่ยไม่ต้องเอาลด ulti มาก็ได้นะครับผมแต่อันนี้คือแบบว่าผมกะเอามายิง slow รัวๆนะครับ <laughs> ก็เลยเอาลด ulti มา บอกเลย Kahlii กระสุนเก้าสิบนัด ทุกนัด slow เอาดิเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันจะป่วนขนาดไหนนะครับ เล่น mage ก็พยายามดูเวลาเกิด Sentinel นะเฮ้ยคิกซี่มาดิครับรับน้องอะครับรับน้องตีโอ้โหจะตายว่ะไม่เป็นไรครับเรายังฆ่าไม่ได้นะเลเวลมันยังน้อยอยู่นะครับโอเครีบเคลียร์เลนกลางนะครับเดี๋ยวเราไปมังกร Sentinel อีกสิบสามวิคือ Kahlii เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆสำหรับคนที่แบบอยากได้ดาวแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าคิดดูเพื่อนผมไม่เคยขึ้นคอนเลยนะแล้วมันก็เล่นแต่ Kahlii ใน patch เนี้ยแล้วมันก็ขึ้นคอนเลย win rate Kahlii ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ulti มัน cooldown เร็วเกิน <laughs> คือมันเล่นง่ายมากนะครับเฮ้ยมันตีมังกรโอ้โหมังกร Sentinel ไปแล้วว่ะเอาเดนี่วันเดอร์ไม่มี ulti นะวันเดอร์ไม่มี ulti เอาเดผมวางบอเอาไงผมได้หนึ่งศพว่ะผมได้มาหนึ่งศพตอนนี้ยังไม่สี่นะครับคือผมรู้สึกว่า Kahlii ใน patch นี้เนี่ย cooldown ulti เนี่ยค่อนข้าง over มากนะถ้าเทียบกับ mage ตัวอื่นนะครับผมเพราะว่า cooldown มันน้อยมากๆแล้วมันก็แบบว่า damage ก็แบบโคตรแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะสำหรับใครที่แบบ solo rank หรือว่าอยากหา mage ตัวที่แบบไม่ต้องใช้สมองเล่นเลยเนี่ย Kahlii the best นะครับเพราะว่าผมก็เล่นเป็น main เลยนะ patch นี้เฮ้ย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  Abyssal Dragon เรามี ulti นะเรามี ulti นะโอ้โหดูมันอย่างนั้นโอ้โหยกสี่โอ้โหมังกรอย่างเทพเรายิงรัวๆหนึ่งศพจาก Kahlii ว่ะแล้วเราก็ได้ล้างมังกรด้วยนะ ulti เราล้างมังกรมาด้วยนะ เอาดิเฮ้ยเห็นไหมอีกแปดวิเรามีเรามี ulti นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์ไม่กลับบ้านนะวันเดอร์โอเคตอนนี้ ulti เรามาแล้วนะครับคือตอนเนี้ย cooldown มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ulti นะครับผมเพราะว่ามีพลังแฝง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองเท้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เป็น ยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวพอได้ตัดตัดเลือดเนี่ยก็ สี่สิบ แล้วนะครับผมเพราะว่าตัดเลือดก็มีลด cooldown นะครับนี่เกมนี้ผมก็จะเดินลิกเตอร์ลองงัดอยู่นะลิกเตอร์ลองงัดยิงได้เนี่ยยิงลัดแดงไปเลยไปยิงไปดิเอาดิเอาดิครับโดนไปสี่สิบเก้านัด งัดไหมเพื่อน งัดไปแล้วครับผมจังหวะนี้ ระวังบอก โอเค ได้ kill เพื่อน แต่เรากด sprint ผิดไปแล้วเพื่อน อีกห้าวิมี ulti เพื่อนใจเย็น โอ้โห มันเกี่ยวแล้ววะ ผมอยู่ไม่ได้แล้ววะ โอ้โห mana ไม่พอ ยังไง โอ้ผมตายว่ะ ลิโป้เอาคืนให้หน่อย โอเค ลิโป้อ๋อลิโป้ตาย มังกร Sentinel เกิด คือเวลาเราเล่น mage เนี่ยให้ดูตัวเลขมังกร Sentinel นะว่าเกิดตอนไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้มังกรทุกตัวของ Sentinel เนี่ยก็จะได้เปรียบมากนะ มันเกี่ยวเราว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิง ulti ได้ ผมยิง ulti มาเลยครับวันเดอร์ที่ว่าอึดวันเดอร์เรียบร้อยครับผม เอามังกรก่อน เกมนี้ถ้าได้คาตา slow ก็คือจบแล้วนะ ผมว่าเขาล้มผมไม่ได้แน่นอนอะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นฮีโร่ประมาณแบบว่า เข้าถึงยากนะ เอาจริงๆเขามีบัตเตอร์ไฟเขาเป็นวันเดอร์นะครับเขาเป็นมิน่ามันมันล้วง Khalii ยากนะครับ เอาวะเข้าไหมเข้าไหมเรามีตัดเลือด เรายิงตัดเลือดให้เพื่อน เรายิงตัดเลือดไกลๆอย่างห่วงๆแล้วเราก็ได้หนึ่ง kill แบบงงๆ เรียบร้อยครับผม Khalii คิดดู ulti อีกหกวินี่ครับ รอเลย ผมกำลังจะบิ้วเป็นคาถา slow นะครับ ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับใช่ไหมคิกซี่ ไม่กลับเหรอ เรียบร้อย เฮ้ยตัวแม่งเล่นง่ายเกิน มาเด วันเดอร์วูแมนมาเปล่า นี่รับไปทุกเม็ดนะ เอาเดมิน่าเจ็บอยู่นะ ulti อีกแปดวินะครับ รอเลยรอเลย เดี๋ยวเราจะยิง ulti ได้ โอเคมันมาเคลียร์ creep ใช่ไหม ไม่กลับใช่ไหมคิกซี่ ไม่กลับใช่ไหม กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ กลับบ้านไปนะเองอ่ะ อุ้ยมัน อืมเกือบตายนะคิกซี่ มี flicker โชคดีนะ <laughs> มา ulti เก้าวินะครับ ไป ด้านบนดีกว่าไป เฮ้ยด้านบนน่าจะได้ป้อมแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแล้ว ผมว่าเคลียร์กลางเอาป้อมกลางดีกว่านะครับ
Your team has destroyed a tower.
อืม เฮ้ยบัตเตอร์ไฟมา เอาดิมันจะมาล้วงเราว่ะ มันจะมาล้วงเราเหรอครับบัตเตอร์ไฟเอาดิเรายิง เกือบตายอยู่นะ คิกซี่เปิด ulti แล้วไล่ รอครับรอครับผมใกล้จะได้คาถา slow แล้วเอ้าโอ้โห สวยมากโอเมน เรียบร้อยครับผม หก kill ผมขาดอีกไม่กี่ร้อยโกก็ได้คาถา slow แล้วนะครับจากนี้คือ กระสุนเก้าสิบนัด slow ทุกนัดเอาดิยิงไปก่อน อยากเคลียร์ creep ก็เจ็บตัวนะบัตเตอร์ไฟ อีกสิบเอ็ดวินี่ครับ ulti มาอีกแล้ว นี่คือ ulti ยังไม่เลเวลตันด้วยนะ คาถา slow มาแล้วนะครับ ทีนี้บอกเลยพวกเองจะเจอความลำบาก เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นล่างนะเพราะว่าป้อมล่างยังไม่แตกนะครับ เฮ้ยเล่นกลางได้เลยเนี่ยฝั่งเรามันโยกมากลางหมดเลยนะครับ ไม่กลับเหรอคิกซี่กลับไปเดี๋ยวนี้ นี่ไงโดน slow ไปดิโดน slow ไปดิครับโอ้โหจะตายว่ะคิกซี่ โดนโดนล็อกนี่ว่ะวันเดอร์ นี่แน่ ทำให้ป้อมกลางเรานะครับ อย่างนี้ผมไปเล่นเลนล่างได้นะ ulti สองวินะครับ เล่นกลางต่อได้ไหม เคลียร์กลางก่อนเลย เนี่ยเวลาเล่น Kahlii นี่ครับเทคนิคเลยนะชิงเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับ พอ creep เขาหมดเนี่ยเขาจะกันป้อมเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมเนี่ยเห็นปะ เราก็ยิงได้ฟรีๆเลยไม่มีอะไรมาบังให้เขานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะล้วงเราว่ะเฮ้ย slow ไปก่อนนะครับ วางบ่อ slow ไปเรื่อยๆนะ สลับ ต้องให้โอเมนไปบนนะครับ เลนล่างลาวิว วอนเดอร์อยู่ล่าง เดี๋ยวต่อไปผมจอดเป็นอาโกนี่นะครับผมอาโกนี่ก็จะมี cooldown อีกทีนึงนะ ทีนี้บอกเลยว่าคือ full สุดๆมาเด slow ไปดิครับลาวิวมาเด slow เจ็บอยู่เจ็บอยู่ นี่เราก็ slow ไปนะครับ อย่าไปซีเรียสนะเล่น Kahlii นะครับยืนห่างๆรอยิง ulti เฉยๆเดี๋ยวก็ชนะนะครับ มาเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟ จะมาเคลียร์ creep ก็โดน slow ไปนะโดนดิเอาดิ นี่นี่นี่ ยังไง เฮ้ยมันมีมังกรว่ะ เฮ้ยป้อมกลางแตกนะเนี่ยเพื่อน โอ้โหมันมามันมาสี่แล้วว่ะตรงกลาง ไม่ได้ไม่ได้ผมผมยื้อไม่ได้ครับ บัตเตอร์ไฟขึ้นบน ผมต้องเคลียร์นี่ก่อนครับ ด้านบนโดนว่ะ เอาแล้วไงงานหยาบว่ะเพื่อนๆเฮ้ยสู้ยิงไปเลยลิโป้สู้ลิโป้สู้เลยเรามี slow เรายิงรัวๆแล้วเนี่ยโอ้โห ลิกเตอร์บอกว่ากากทุกเกมเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเดือดเพื่อน ออฟตัวนี้ อ๋อมันว่าโอเมน โอ้โหโดน stun ว่ะ โอ้โหดีนะไม่มีใครมาล้วงผม เอาว่ะ ulti มาพอดีมาดิผมยิงรัวๆผมยิง slow เอาดิ ยิง slow มีน่าจะตายอยู่นะ ขอเก็บรี mana ก่อนเพื่อน อืม ดีนะป้อมบนไม่แตกนะครับ ตอนนี้ mana น้อยนะครับแต่ mana เท่านี้เนี่ย เล่นต่อได้นะครับ Kahlii เพราะว่า item ที่เราออกเนี่ยมีอัตราการฟื้นฟู mana อยู่แล้วนะครับ ยิงไปดิเรายิงไปเรื่อยๆผมบอกเลยผมยิงแบบไม่ไม่ต้องคิดนะครับเอาจริงๆ ulti Kahlii ยิงไม่ต้องคิดนะครับ มา ulti ขั้นสุดแล้ว ผมว่าเล่น mana ต่อได้นะครับ mana เท่านี้พอนะ ได้อาโกนี่แล้วด้วยนะครับ หรือว่ากลับไปเติมมานาดี ยิงต่อครับยิงก่อนกลับ ยิงยิงไปเด้ คิกซี่ที่ว่าแน่ผมสปินหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมวางบ่อสโลตัวใครตัวมันว่ะเพื่อน
Enemy onslaught.
เรียบร้อยวอนเดอร์ตาย ผมว่าผมกลับไปเติมเลือดเติมมานาดีกว่า เฮ้ยเพื่อนบวกด้านบนมาเนี่ย เฮ้ยเพื่อนบวกว่ะไม่ได้ไม่ได้เล่นอย่างนี้เล่นต่อได้นะครับมานาพอแล้วนะ ตรงกลางเลยมาเพื่อน ลุยใครจะมาเคลียร์คลิปกลางไหม มีว่ะผมยิง เอาเด็กคิกซี่ผมไล่อะเอาดิเอาดิโดนเฉียวเฉียวครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟด้านข้างครับ เดี๋ยวเราผมวาง เฮ้ยถอยมาก่อนเพื่อน ต้องรอต้องรอให้ไวโอเลตมานะครับ มานาพอนะครับผม เล่นกลางได้ เนี่ย Kahlii นี่ครับ ผมบอกแล้วตัวโคตรดีนะครับแพทนี้นี่คือแนะนำตายนะเอ้ยมีแช่แข็งว่ะ คิกซี่บอกเลยเกมนี้ไม่ได้เล่น <laughs> แล้วเต็มเดินกลับบ้านต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาว่ะมันจะมาล้วงว่ะ ผมวางบ่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนบวก ผมยิงเลยยิงตัดเลือดสโลให้เอาไปลุย ยิงโดนไปห้าสิบกว่านัด หมดตี้ไหมหมดตี้ไหมครับ มันตายสี่นะ ผมว่าเขาเขาน่าจะจบหมดตี้แล้วล่ะนะครับ เกมนี้เราฆ่าไปหก assist ไปสิบ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับเกมนี้ทำไป น่าทำไปเยอะอยู่นะครับ ขอบูดิเพื่อน โอเค น่าจบเกมแล้วมั้งผมว่าเพื่อนเราตีบ้านแตกหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมก็ อันนี้เนี่ยถือว่า แปดสิบดาวนี่ก็ถือว่าดาวเยอะอยู่นะครับแต่ Kahlii เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นชิลมากๆแล้วนะครับผมยิ่งดาวน้อยๆเนี่ยก็ยิ่งเล่นชิลใหญ่นะครับ เหรียญทอง mage ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก็บดาวแบบ ง่ายมากๆแล้วนะครับผมคือไม่มีตัวผมคิดว่าใน mage เนี่ย Kahlii นี่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เก็บดาวง่ายมากๆแล้วก็ไม่มีใครแย่งด้วยนะครับเพราะว่าคนเล่นน้อยนะ แต่แนะนำเลยครับว่าเล่นสายไหนก็เก่งนะ Kahlii นะครับผมก็วันนี้มาเล่นสาย slow นะครับผมสาย slow นี่คือล้วงยากนะ แต่ไม่ได้แรงเท่า Boomstick นะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ